หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 ค่ะ เพิ่นมอบแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อติดตั้งในโครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ พันเอกทองคำ ดาบพิมพ์จับ รองผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานภาค 2 กองบัญชาการทหารพัฒนา 22 เพิ่นมอบแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เพื่อนำไปติดตั้งในพื้นที่โครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ตำบลโพตาก และตำบลนาทรายจำนวน 16 แผง โรงเรียนบ้านโคกกองจำนวน 8 แผง และโรงเรียนบ้านหนองข่าโคกกุงจำนวน 8 แผง รวมทั้งสิ้นนะคะ 32 แผง เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้า ลดสภาวะโลกร้อน เพื่อสนองพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ โดยมีนายสมคิด ลังกาค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพและคณะเป็นผู้รับมอบ สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลโพตากนะคะ ได้ขอรับการสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมอีกจำนวน 32 แผง เพื่อนำมาติดตั้งเพิ่มในโครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 16 แผง และก็นำไปติดตั้งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโคกกองอีกจำนวน 16 แผง ในปี 2568 ค่ะ